นี่มาลบป้าเด้อ มาสิคุณเด้อ
Còn nào rồi đấy.
ยิงกระหอกเด้อเด้อ ไปเด้อ ไปนำเดียว
Một đó đó
ไปนำเดียวเด้อ เดี๋ยวนี้มาห่อขึ้นทางแล้วเด้อมาห่อจมพูแล้วเด้อ
Có nhiều tò nu cho có
จมพูละ
khi cho phá đi à.
เดี๋ยวนี้ ม้อยละม้อยละมาพักผ่อนนิดนึง
Chú
พักผ่อนนิดนึงแล้วจะ ไปต่อเลยเด้อ ม้อยละ
cho phá nha, rồi lấy khi
ไปโลปาเด้อโลปายิงกระหอกเด้อ มาห่อจมพูแล้วเด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ นี่ ตอนนี้แห้ง ม้อยแห้งเด้อ น้ำตกตั้ง งานสูดเด้อ
cái tên đà hay à đào trong đà lô hay
จมพูสูงสุดเด้อเครื่องทางแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
Giờ
giờ chỉ chưa
ม้อยแล้วเด้อมาฮอดนี้ละม้อยละพักผ่อนนิดนึง
Chờ là có chữ lấy chỉ có màu vậy màu đã đủ vậy
เอาปืนนะเอาปืนแกะนี่
bây giờ
ยิงกระหอกเด้อ
chế cho dùng sát
ปืนแกะเด้อ
gì số tôi kỹ lo gì gì là trong chuồng
tôi cái bữa can đùm
เบิ่ง เด้ อเบิ่งไปนำเดียวว่ามีหรือบ่มีเด้อ
Bự theo trong xe lại.
ไปเด้อไปนำเดียวเด้อ หมู่เพื่อนทุกคนเด้อ ไปเบิ่งว่ามีกระหอกหรือบ่มีนั่นเด้อ ไกลแฮงเด้อ เดี๋ยวนี้เราก็มาฮอดแล้วเด้อ มาฮอดมาแล้วเด้อนี่ เบิ่งว่า กระหอกมากินหรือบ่บ่กินเลยเด้อ หวังว่ากินนั้นแน่นอนนะ เบิ่งไปนำเดียวว่ามา กระหอกกินหรือบ่กินนะ แน่ใจว่ากินแน่นอนเด้อ เบิ่งว่าได้ยิงหรือบ่ได้เด้อเด้อ มานี่นี่ อยู่ อันนี้มีน้ำเด้อ น้ำเยอะเด้อ ได้แล้วเด้อได้แล้วเด้อหมู่เพื่อนเด้อนี่ได้ตัวนึงแล้วเด้อพ่อเด้อตัวนี้พ่อเด้อนี่ใหญ่บ่ตัวนี้ใหญ่นึงเด้อนี่ใหญ่เด้อเด้อตัวนี้ก็ห่อเลยเด้อกินมาตัวนี้เด้อมาตัวนี้กินเด้อกระหอดนะเบิ่งเด้อเบิ่งต่อไปเด้อเบิ่งว่ามันมาหรือบ่มาเลยเด้อนี่เด้อได้ส่งตัวเลยเด้อนี่ห่อเลยเด้อห่อเยอะเยอะสุดเด้อใหญ่ใหญ่เด้อห่อส่งตัวละเบิ่งไปต่อเด้อเบิ่งไปต่อว่ายิงได้หรือบ่ได้เลยเด้อเบิ่งไปต่อเด้อนี่เด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อนี่ได้ฮอดสามตัวเด้อยิงสามบาทเราได้สามตัวนี่ใหญ่สุดเด้อทีนี้นะสามตัวเด้อเยอะแฮงเด้อเยอะซ้ำแข็งฮะเด้อนี่สามตัวคืนนี้เราก็มาสี่ห้าตัวแต่ว่าบ่ทำยิงเด้อยิงได้สามบาทเราได้สามตัวพอตอนพอตอนกลางคืนแล้วเด้อกลางคืนแล้วบ่เห็นแล้วเด้อนี่มาอยู่มาอยู่นี้เด้อกลางคืนแล้วเราบ่เห็นแล้วเด้อคืนนี้เราได้สามตัวมื้อเช้าสิมา
Ủa bé chín đó, ở bé cho.
เดี๋ยวนี้
แต่ก็ตัวตัวเต้นะ
ได้หลายแล้วเด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ
Con gà chú lại có
นี่ เห็นบ่
ไปนี่
ໄດ້ນັບເບິ່ງເດີ້ ນັบເບິ່งเด้อ ໄປດີເດີ້ ໄດ້ກະຮອກຫຼາຍແລ້ວເດີ້ ນັບເบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวเด้อ ສະບายดีเด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ มื้อนี้ ตอนนี้ละกลางคืนแล้วเด้อ ตอนกลางคืนแล้วละเมื่อกี้นี่ไปยิงได้กระรอกเด้อ ยิงได้แปดตัวเด้อ คืนนี้ละยิงได้แปดตัว แปดตัวละเอ็ดสองตัวกินแล้วยังหกตัวเด้อ คืนนี้ได้แปดตัว ได้ส่ำนี้ก็พอแล้วเด้อ ກະຮອກເດີ້ ໄດ້สี่ห้าตัวเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามตัว สิบสามตัวเด้อนี่ ลายแท้ๆเออหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ ไผอยากยิงแล้วก็มาเด้อ มาเฮาสิพามันยิงอีเด้อ ไหลสุดเด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ ໄດ້เหรอ
Ừ. Ừ, cho con nó đây.
นี่เด้อ ได้ไหลสุดเด้อคืนนี้
Ừ. Nên đầu tiên đi.
ไหล
Trong ta đi.
เก่งสุดเด้อยิงเก่งอ่ะเฮ้ยโอ้ยไหลขึ้นเด้อนี่กระหอดเด้อเดี๋ยวนี้นะ
Chống tiệt tiền à, mà nó tới giờ bé tuổi
เตี้ยด้า
lì lì tôi chọn là tôi nó chỉ sủng đông là rồi nè.
ก็แค่หมอ หมอซื้อไปตัวลีซื้อได้ชิมาก็จงกับเกียร์ไปตัวตกกชิตูเกียร์มันนน่ะ
Nó là những nhà căng to cái kia đấy, nó chỉ căng to gì
หมอเจ้าchỉ
chỉ lấy này,
tông tao đó nè
mà giờ tao đâu đâu là <laughs> giờ chỉ to.
สาแต่เธอหมอตัวตอนนอนนอนตัวตัวชอบอืมโอเคโอเคโอเค
Đó thì kia, nó
ดอกเตี้ยด้า นาเด้อ
Họ thấy năng đi lo
เจ้านา
cái cái cho cái con to thì chơi
จึง ถ่ายให้ หมู่เพื่อนทุกๆคนได้เบิ่งเด้อ
Gì kia
น้ำแล้วตกน้ำแล้วน้ำแล้วนี่เช้านี้บ่ได้เลยเด้อได้แต่ตัวหนึ่งน้ำอยู่ใกล้ๆนี่ตบตกคอน้ำแล้วเด้อนี่คอน้ำละมาสองตัวที่ว่า มานำเดียวยิงบ่ทันยิงได้ตัวหนึ่งบ่ได้ตัวหนึ่งตบน้ำแล้วเด้อตัวนี้มันน้ำอยู่ใกล้ๆนี่เด้อน้ำอยู่ใกล้ๆละตบน้ำแล้วนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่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 สุดนี่สุดตัวนี้นี่ได้แล้วเด้อตัวนี้สองตัวแต่ผมเห็นตัวหนึ่งเลยเด้อบ่ยังตัวหนึ่งเลยเด้อเด้อได้ตัวนี้เด้อนี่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 ไปไปเก็ตเด้อโอ้อยู่ลมนี่เลยไกลหิงไกลหิงนี่นี่โอ้สองตัวสองตัวดิอืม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 นี่โอ้นี่โอ้นี่อีเด้อ นี่เลยเด้อได้สองตัวเลย คืนนี้กลางคืนแล้วเด้อตอนนี้นะเนี่ยสูเด้อนี่เนี่ยส่งไก่ฮันเด้อไก่ป่าโอ้สองตัวสองตัว
Dài nha.
คืนนี้ล่ะได้แต่
Ai mà cũng thấy.
นี่เด้อสองตัวยี่ <laughs> ห้าตัวกระโหเด้อ
Ừ, thì trước tụ ya ta bé tu
Nó nó nên tao tao đấy là
ít tu ya ít tu à
เออ
Ờ, nhưng mà trong này có to đấy.
ây da chả chị tôi dạy
Ý, cho tụi nó tụi tụi bắt tươi rồi.
คืนนี้ก็บ่มีหลายละยิงบ่ได้หลาย
Nó còn mình có ở lúc sáng này. Có thể nó đâu.
อืม
Cả cả tấn lọt chỗ kia có biết phò đi à
กำลังเต้น กินเด้ อ
tôi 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 tôi
นี่มันกระหอเด้อกระหอประมาณ สิบปลายตัว
nó trâu trâu phò rồi sao phò
มอยแห่งเด้อ
Là tôi để cho nó chẳng nó
ประมาณ
nó trâu phò à
tua nó cũng
แปดโมงเก้าโมงเด้อเก้าโมงกลางคืน เด้อ
giờ là phải có.
nó biết phò à nó biết phò
คืนนี้ล่ะได้ห้าตัวกระหอเด้อ
nó trâu
อืมเฮาเนาะ
Nó không chết thì
นี่ยชินะ
nó mang lòng nó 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 lo.
cái nó chỉ để rồi nó chỉ cho này nè. Ủa, thấy đua. Ừ. Ok. Đó.
Ừ, xem gì tự ta đi.
Ra coi hàng thế thế rồi.
Ừ.
Để chúng ta cho mà lấy cho vậy rồi.
Giờ ta ta tôi ta giờ để xa xa bắn chơi nó đây ya.
Nhờ cứ thua của tôi khó mua nè.
Ừ, cái khẩn trương này cũng tôi ta
เลยเด้อ
เออคนเสียแล้วนะ
มื้อนี้จะพาหมู่เพื่อนทุกคนกลับบ้านเด้อ และเสาไปโตด้วยก็ฮอด
พอเทเลตา